โคกหนองหนี้อะไรที่ทำให้โคกหนองนากลายเป็นโคกหนองหนี้
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้น่ะตีสองพุ่นน่ะ
ตื่นเต้นอาจารย์จะมา
โอ้ ย
ตื่นเต้นว่าอาจารย์จะมา
ว่าซั่น จ้าเราเป็นคนไม่มีพื้นฐานการเกษตรนะคะแต่ก็เป็นลูกเกษตรอยู่ค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้เคยทำสักที
อยากดูของกินกันได้ไหมไป
เราพอต่อมาอยากทำ
พาเดิน
ค่ะ
พอได้ทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
พาเดิน
โอ้ยไม่อยากไปไหนเลย <laughs> ไม่อยากไปไหนเลยค่ะ
ทำไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่คือความฝันหลายคนที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ก็ต้องหาหลักคิดที่เหมาะสมกับตน ที่ดินแปลงนี้เนี่ย พอถึงฤดูฝนน้ำจะขึ้นสูงมาก ถ้าอยากจะเอาชนะธรรมชาติ ก็ต้องใช้เงินทุนอย่างมากในการปรับพื้นที่
เอ่อ
อยากป้องกันน้ำทำไม
น้ำน้ำที่ว่ามันทะลักเข้ามานะคะ
แต่ว่าทำไมเราไม่ปล่อยให้มันท่วม
อ๋ออยากเฮ็ดข้าว
ช่วงนั้นเรา อยากทำข้าวอยากทำข้าวเพิ่ม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอยากทำนาข้าวให้มันได้
ก่อนหน้านี้พี่จันทนาก็ปรับพื้นที่ไปแล้วครับ มีขุดหนองแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็นคันนา คิดไว้ว่าจะกั้นน้ำไม่ให้น้ำจากในคลองหนุนขึ้นมา สุดท้ายแล้วน้ำก็ยังท่วมถึงอยู่ดีครับ
ค่ะ
เราก็ทำเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำ คือไม่ไม่ฝืนไม่ฝืนธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะฝืนธรรมชาติจะทำนาตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้มันเป็นนาทาม
ค่ะ
มันก็ต้องทำนาทาม คราวนี้วิถีแต่เดิมเนี่ยเขาก็คงทำนาแบบ
ข้าวลอย
หรือดีๆนะข้าวลอยใช่ไหมใช่ไหม
ข้าวลอยแข็ง
ข้าวลอยคือพันธุ์ข้าวที่สามารถยืดตัวเองตามน้ำขึ้นได้
เมื่อก่อนเขาทำใช่ไหม อ่ะรู้รู้ใช่ไหมเมื่อก่อนทำข้าวลอย
ค่ะมาค่ะมาพายเรือเก็บหอยปังเยอะ
มาพายเรือเก็บหอยหอยอะไรนะ
ค่ะ หอยปัง
หอยปัง
เยอะมีอยู่ในใบบัวโอ้ยเยอะ
เหรอ กินได้ไหมหอยปังนี่
ได้
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
บ่มี
เออมันไปไหนนะ
เคมี
คนทำนาเคมีกันเยอะครับ
อ๋อ แล้วถ้าไม่
หอยก็เลยอยู่ไม่ได้ ส่วนพันธุ์ข้าวนั้นก็ถูกส่งเสริมให้ปลูกเหมือนๆกัน ซึ่งพื้นที่น้ำเยอะขนาดเนี้ยมันปลูกแบบพันธุ์ข้าวที่ส่งเสริมกันไม่ได้ จะกลับมาปลูกข้าวพันธุ์ดั้งเดิมก็แทบจะหาไม่ได้ ไม่มีใครเก็บไว้เลย
นี่ไม่ไม่มีแล้ว
หาไม่ได้เลยเหรอ
หายากหายากเลยละ
หายากหรือหาไม่ได้
แต่ว่าถ้าว่าถ้าว่าจะหาจริงๆก็พอหาได้อยู่
แต่วิธีคิดไม่ได้ไง
นาเดิม
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่
นี้ถ้าเรา ต้องต้องใช้วิถีที่มันเหมาะกับภูมิสังคมมันจะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับภูมิสังคมให้เข้ากับความอยากของเราอะทั้งหมดที่ทุ่มไปคือเงิน
อืม
<laughs> แต่ก็ไม่เอามาใช้
แต่เวลาทำนี่มันก็มันก็รั้นเนาะมันก็อยากได้แต่ปลาอยากได้แต่ปลานะนะอยากอันอืมนั่นแหละ
เนี่ย เขาไว้เขาทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเขาทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ อบรมมาแล้วก็
ใช่แล้วก็ก็อยากได้ตามชาวบ้าน
ก๊อปปี้มา
เออ
<laughs> แล้วเรา
แต่ถ้าอยากจะทำจริงๆ ต้องอยู่กับน้ำให้ได้ น้ำมันไม่ขึ้นถึงนี้ใช่ไหม ก็ปั้นโคกใหญ่
เขานี่ไม่เอาแล้ว ไม่แนะนำให้ทำตรงนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวไปทำอีก
ๆ ไม่ก็พูดถึงว่า
ไม่ให้พูดว่าเดี๋ยวอยากทำอีกใครใครพอคือไม่อยาก
อ่า
พอคือไม่อยากถ้ายังลดความอยากไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย อยาก เหรอ
จะเป็นหนี้มหาศาล
อ๋อจ้ะ
มันจะเป็นหนี้มหาศาลตอนนี้อยากได้ป่าเนี่ยเพราะว่าอยากจะถมอยากจะทำคืออยากได้ป่ามันเป็นความอยากที่อยากจะทำอันนี้ต้องแก้ตรงนี้ก่อน
อยากเย็น
โอเค
เย็นก็นี่ไงตรงนี้ปลูกให้หมดก่อน
ร่มรื่นนะค่ะ ค่ะ
ทำผืนบนให้มันสมบูรณ์
แล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งถ้าทำผืนดินข้างบนสมบูรณ์แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องแปลงนั้น แกต้องหาทางแล้วก็มีหนี้เพิ่ม
แล้วก็มีหนี้เพิ่ม
จะไม่ไม่นี่แล้วทีนี้มันไม่ได้แล้ว
หนี้ไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้ก็
ทำโคกหนองนา กลายเป็นโคกหนองหนี้ครับ จากไม่มีหนี้เลยมีหนี้เป็น นี่คือความ ไม่เข้าใจโคกหนองนาเลยกลายเป็นสำหรับ คนมีเงินไปซะงั้น
ได้เวลาไปเยี่ยมชมแปลงลูกศิษย์คนต่อไปกันครับ การทำโคกหนองนามันมีวิธีคิดจังหวะก้าวเดินเป็นร้อยแปดแบบ ถ้าก้าวพลาดก็จะเจ็บหนักแล้วก็จะมาโทษกัน ฉะนั้นอย่ามัวคิดอย่ามัวทำอยู่ตัวคนเดียวครับ ออกไปหาเพื่อนฝูง ออกไปเอามือไปดูเทคนิคไปดูแนวทางการทำของเพื่อนๆ เมื่อเราเชี่ยวชาญจนสามารถเป็นครูกสิกรรมธรรมชาติแล้ว ก็อย่าเชื่อมั่นในความรู้ของตัวเองมากเกิน เพราะในความเป็นจริงมันมีหลายบริบทที่จะต้องช่วยกันวิเคราะห์ อย่างคลิปเนี่ยอาจารย์นัทและอาจารย์นุ้ยก็ช่วยกันระดมสมองออกความคิด ถ้าใครได้เคยติดตามอาจารย์ยักษ์จะเห็นว่าอาจารย์ยักษ์จะถามความเห็นของคนรอบข้างอยู่เสมอ ถ้าไม่ใจร้อนทำเป็นขั้นเป็นตอน เส้นทางนี้ยั่งยืนแน่นอน